สวัสดีจ้า เดินทางแล้วเดินทางแล้ว นี่ รอเลยโอ้คือขาวแต่ว่า ในกล่องคือขาวแท้
เอาบูลลี่เหรอ
บ่ใส่เสื้อขาวแต่ในกล่องมันสว่างขึ้นเลย
นะครับคุณเนี่ย
วันนี้เราจะไปไหน
ฮะ
วันนี้เราเดินทางไปงานที่ไหน
ปวกแดงนะครับ
ระยองระยองปลวกแดงเนาะใช่ไหม
ระยอง
โค้คาวาซากิเหรอ
อันนี้พระพลอย
สวัสดีค่ะ
ดึกกูรักมือเนี่ยแสดงดึกเออ ดึกดึก
เรื่องตึกอยู่ กินอีหยังนะ
กินคุกกี้แม่ตุ๊ก
คุกกี้แม่ เอฟ ซี ซื้อมาฝาก
ขอบคุณแม่ตุ๊กด้วยนะคะ
แซ่บจริง
มักแห้งเพื่อนขนมอันนี้ กินแบบซ้ำซ่าแบบบ่ให้หิวข้าวได้เนาะซอยได้
กินข้าวแล้วก็เดินทางยาวแล้ว โอ้ยมันละมากหลักไหม
วันนี้ต้องขอขอบคุณ แม่มันแก้วแล้วก็แม่ปิ่น
ใช่ครับขอบคุณด้วยนะคะสนับสนุนค่าน้ำมันแล้วก็
ค่ากาแฟ
อย่างอื่นต่างๆมากมายหลายอย่าง
แม น
เน้นของครับ
ของอีกหลายอย่างนะครับขอบคุณมากๆนะคะ
แมน
การเดินทางครั้งนี้นะคะมีแม่ปิ่นกับแม่มันแก้วเป็นผู้สนับสนุนนะคะ
ขอบคุณแม่น้ำเด้อจ้ะ
ขอบคุณทุกความรัก
ขอบคุณความรักความแพงความเมตตานะครับ ไม่กินน้ำเปล่าหายไปกินอะไร
อันเติมมันอย่างก่อน สนับสนุนค่าน้ำมันแล้วก็ค่ากาแฟคนละครับ
คนละครับ
คนละครับให้กินกาแฟหลายอยู่ จอดเซเว่นได้กินเซเว่นนั่นมั้ง
ว้าวไป
เวอร์เยอะ วันละสองป๋อง
เช้าแรงนะไม่นอน โอ้ยเห็นหมาแบบเห็นหมาตับทิมขึ้นหอยต่อยนะ
กินกินกาแฟอยู่ได้แตะบากะ
นอน
นอนคือเก่า นอนเร็วกว่าหมูหอม
ฟองกี่กะลายุซอย
พักผ่อนเนาะเขาเจ้าว่าพักผ่อน
เฮ้
อีดีดันอันนี้
พากระถึกหวยแล้ววันนี้ได้ยินเสียงพ่อปอเว้าแล้ว กินแล้วก็พักผ่อนนะไม่แม่นกินแล้วก็ตาสวง
อุ้ยน่ารักแท้แล้วค่ะสีฟ้าไหม
เอออันนี้อันนี้ปะไฟฟ้าปะ
ไฟฟ้า
เออ
น่ารัก
มุ้งมิ้งดี
รถตุ๊กตา
จะไม่จับ จี พี เอส บ่
เราจะกินข้าวก่อนไหม
เอาบ่ หาร้านกินข้าวก่อน
ไปร้าน ไก่ย่างส้มตำอยู่
มันมีอยู่บ่ละเพิ่นนะมื้อนี้
เท่านี้เหรอไอ้อยากกินสะพานควายหมดเลย
แต่ทางเดียวจะไปแต่ไม่มีบ่
ไก่โอ้โหไก่ย่างส้มตำมันบ่ค่อยมีเด้อ
เอ้า มันจะมีร้านหนึ่งที่มันอยู่ตรง นี่ไง
ไป
นี่ไงอ๋อปิดเหรอ
ฟังผมปะ
ไหนเห็นไหมอ่ะ
ปิดแล้ว ปิดแล้ว
ปิดแล้ว เขาไม่เปิดร้านนี้ก็อร่อย
พุ่นตีออกเลยเอาที่จะไปกลับรถ เราไปเข้าทางไหนเนี่ยตัวเอง
แม่พรโทรมา
ฮะ
สวัสดีค่ะ กำลังจะไปงานค่ะแม่ อยู่ปลวกแดงค่ะปลวกแดงระยองใช่ค่ะ ค่ะ น้องอยู่ข้างนอกค่ะ ยังค่ะแม่นั่งอยู่น้ำกันนี่แหละค่ะกำลังจะออกไปงานค่ะ
กำลังเดินทางไปงาน
โทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าค่ะแม่ อ้าวเหรอ
เลย
เนาะเนาะ
เอา
เนาะคือเปิดเครื่องอยู่ฉัน
เนี่ยพลอย
อืม คะ เออฟังค่ะแม่ฟังอยู่
อันนี้
อ๋อ ว่าแม่มันอยู่โหมดโหมดพักผ่อนอยู่บ่แล้วเนาะโทรศัพท์
ไปเลย
เพราะว่าโทรศัพท์เพิ่นมักตั้งเวลาเพิ่นนอนหั้นนะแม่เพิ่นก็สิกลับกลับไปโหมดไปโหมดนอนหลับเพิ่นก็ผู้ใดโทรรบกวนบ่ได้
เป็นอย่างเอาให้แม่ก็เอามาให้แม่คุยเลยตอนนี้
แม่แม่คุยกับน้องบ่คะ อ่ะได้ได้ค่ะ
ได้ครับแม่
แม่พร